นี่ครับ จำนวน 50 แพ็คนะครับ
ก็ถือว่าได้เอาไว้ เขาเจ้ายึดไปละ
ปูจะทานต่อบ่ปู
แม่น 50 แพ็ค
ปู
วัดนี้ก็จะมาเอา วัดป่านั่น
ครับ
20
ครับ
วัดอันพระใหญ่นั่น 30
สาธุบุญ
เอาเลยว่าซั่น
สาธุบุญเด้อ FC เด้อ เอา
สาธุบุญนำกันค่ะ ถวายน้ำนำกัน
นำสุผู้สุคนเด้อ
ยกมือสาธุเอาท่านผู้ชม สาธุค่ะ นะครับผม วันนี้นำมาถวายปู่ 50 แพ็คพี่น้อง พอดีปู่ก็จะทานต่อนะครับผม วัดที่เพิ่นขาดแคลนนะครับ เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่ายกน้ำกันครับ จังมารับชมครับโค้งสุดท้ายนะพี่น้องเนาะ
เอาค่ะท่านผู้ชม ใกล้ฮอดมื้อเข้ามาแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้กับวันที่ 30 เมษายน 2568 ค่ะ มาฟังนำกันเนาะค่ะว่าโค้งสุดท้ายปู่ 72 จะเน้นจะย้ำให้ตัวใดเนาะค่ะ เพื่อได้โชคได้หมานนำกัน งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 ค่ะ
เดี๋ยวกันปู่ กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพรเจริญพร
ครับ โอ้ แดดเนาะปู่มื้อนี้
แดด มันก็เห็นแดดแล้ว
ครับ วันก่อนนี่ลมแฮงบ่ปู่
โอ้ แฮง
ครับ
กวาดใบไม้วันแล้วเลยนะ
ครับผม
นกเอียงว่าฮ้องเสียงดัง นกเอียง
แดดฮ้อนท่านผู้ชม สาธุบุญกับ FC เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ที่ได้ร่วมถวายน้ำนะครับผม ปู่ก็จะนำไป
วัดป่า วัดที่ขาดแคลนของในป่าเขาเจ้า
ครับ ได้เป็นบุญได้บุญนำกันท่านผู้ชมนะครับ บุญกุศลหนุนนำนะครับ หลั่งไหลมากคือสายน้ำเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เอาโค้งสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม มาหาปู่ตั้งแต่ต่องวดแล้วละ ไม่ปู่ย้ำให้แล้ว มื้อนี้มาอีกท่านผู้ชม เอาน้ำมาถวายปู่แล้วก็มาให้ปู่ย้ำให้ โค้งสุดท้ายใกล้มื้อเข้ามาแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 30 เมษายน 2568 นะครับ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 เอาครับ เน้นตัวใดครับปู่
<laughs>
ครับ
นี่ก็อยู่หม่องเก่าเฮานี่แหละ
ครับ
ให้นี่แหละ
อยู่ในนี่แหละบ่ปู่
แม่น บ่เปลี่ยนแปลง
ครับผม
แต่ 8 มานี่ 8 87 ตัวเดียว
87
แม่น 87
ครับ อันนี้ชุดที่ปู่ให้ต่องวดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ย้ำว่าเลขวิ่งเลขเด่นปู่นี่มาสู่งวดนะครับ ผู้ใดรอเลขวิ่งเลขเด่นปู่งวดนี่ 6 กับ 7 นะครับ เด่น 6 กับ 7 นะครับ ปู่ 72 ลงให้ตั้งแต่ต่องวดพี่น้องนี่ 6 กับ 7 งวดนี้ผู้ใดมีเลขติดจับมาใส่ได้เลย อันนี้ชุดที่ปู่ให้ ชุดสรุปมันบ่ปู่
แม่น เลขฝันก็จะปลานี่
เลขฝัน 38
แม่น เป็นบนล่างเลยเด้อ
ครับ
38 คือถ้าให้เรียนนั่น
ถ้าเน้น
อันนี้เนาะ นี่เอา 36 คือเก่าเฮา
มั่นใจ 36
แม่น 36
ครับปู่
พอกันที่นั่นแล้วครับ บนนะ 64
64 กับ 36
แม่น
ติด 6 ก็คือติดเลขเด่นเลขวิ่งปู่เนาะปู่เนาะ
แม่น
6 กับ 7 นี่ติดคือติดเลขวิ่งเลขเด่นปู่ 6 กับ 7 เพราะว่าปู่ให้ติด 3 4 5 นะครับ เลขเด่น 6 กับ 7 ต้องมี 3 4 5 3 4 5 นี่มาได้บนล่างบ่ปู่
3 4 5 มันเป็นบนล่าง แน่ๆ คือต้องมี
ต้องมี
บนล่างนี่
ครับ
จะบ่หลุด
เลขขยันมาล่างของปู่มีตัวใดกันครับปู่
135
<coughs> 135 เลขขยันมาล่าง
ขามันหลุดนี่ก็สิมา ครับ ตัวนี้ทันทีนี่
26 29
แม่น ถ้าหลุดอันเลขขยันเฮานะ
26 29 ก็อยู่ในชุดที่ปู่ให้ต่องวดเด้อพี่น้องเด้อ
ความเด่นนั่น เด่นที่เฮานั่นไว้เนี่ย
ครับ
มันก็ทางเดินมันก็ 2 กับ 9 นะ
ครับ
ที่ว่าน่าจะบ่หลุด
ครับ
ต่มานะ
ครับปู่
ตามมันฝันนั้นขาด 3
ชุดบนปู่กับ 63 64 ตัวเก่านะปู่เนาะ
แม่น ตัวเก่าแหละ
ชุดสรุปปู่กับ 64 36 63 ท่านผู้ชม
น้อยๆ คู่แหละ
864 ตัวรองนี่คือ 94
แม่น
ตัวกันคือ 87
แม่น คือว่า นี่ครับ จับตัวเดียวนี่
ครับ
ค่า 7 มาเนี่ย ค่า 6 หลุดเนี่ย
ครับ
จะเป็น 7 ทันที
จะเป็น 7
แม่น
7 ได้ละปู่
นี่เด้
78 87
แม่น 873 ก็ได้ 873 ไปได้ก็ได้
ครับ
นั่นแหละ ว่า 3 เขาก็นั่น
ครับ
3 มานี่ คือว่า 7 นี่ เพราะว่า 7 กับ 6 นี่มันจะเป็นหลักสิบหลักหน่วยอย่างเดียวนะ
ครับ ครับปู่
นั่นแหละ ถ้ามันมาบนเนี้ยเนี่ย
ครับ อันนี้ชุดที่ปู่ให้ต่องวดท่านผู้ชมนะครับ ชุดล่าง 26 26 93 95 29 นะครับ ปู่เน้นให้ 29 นะครับ ชุดบน 63 64 นะครับ 864 นะครับ เน้นคือ 64
94
กับ 94
ตัวรอง คือเก่าห่อแหละ
ครับ 63 36 นี่ปู่มาเน้นโค้งสุดท้าย ตัวกันคือ 87 ถ้า 6 บ่มา ถ้า 7 มาคือ 87 บ่ปู่
แม่น 87
ครับ อันนี้ชุดที่ปู่ให้นะครับผม และการท่านผู้ชม มีชุดสี่ตัวนะครับ ผู้ใดมักชุดสี่ตัว
ที่ตัว
ครับ
เงินล้าน ไปบนล่างนะ
ครับ
มานำกัน ตัวเด่น
ครับ ท่านผู้ชมนะครับ IFC ผู้ใดยังทันได้เบิ่งชุดสี่ตัวเงินล้านนะครับ ผู้ใดมักแค่นี้ก็จับวนเอาปู่ว่านะครับ มี 8 มี 6 มี 3 มี 4 นะครับ อันนี้เป็นสูตรสี่ตัวนะครับผม มานำกันได้บ่ปู่
มานำกันแหละอยู่นี่
ครับ
เนี่ยคือมา มาบ่ชุดโตก็ได้
ปู่ก็เลยจับเน้นให้
งาน
36 63 กับ 64 นะปู่เนาะ
งาน
นี่โค้งสุดท้ายท่านผู้ชมนะครับ โค้งสุดท้ายปู่เน้นให้นะครับ ที่มาหาปู่ชุดสรุปนะครับ บน 464 4 หลักร้อยบ่ปู่
มันเห็นเลข 4
ครับ
<laughs> แต่คิดว่าย่านมัน 4 สองตัวอยู่นี่เพราะมันเบิ้ลหน้าแล้วอาจจะหาบ
ครับ ครับ
ก็เลยเอา 4 ใส่เลย ถือว่าเด่น 4 ตัว
ครับ 8 บ่เด่นแล้วบ่ปู นี่ชุดที่ปูให้นี่
8 กับ 8 6 4
ครับ
แต่ว่าเขาก็เอา 64 เขา
ผู้ใดมัก 95 93 ก็ติดไว้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ อันนี้ชุด อันนี้
8 เขาลงนี่แล้ว
ครับ เป็นชุดที่ปู
ต่องวด
ให้ต่องวดท่านผู้ชมนะครับ ชุดล่างจะมี 26 93 95 29 นะครับ ปูเน้น 29 อันนี้ชุดต่องวดนะครับ บน 63 64 94 กัน 87 มี 4 คู่คือกันท่านผู้ชม อันนี้ชุดต่องวด ปูเน้น 64 ตัวรอง 94 มันบ่ปู
แม่น คือกันมันนั่นไปนะ
ครับ กัน 6 เป็น 9
แม่น มันเคยเป็นนะ เลข <laughs> ของเขา
ครับผม
มันบักอันนั้น เลขสอนความตลอด
เอานะครับ มื้อนี้นะครับ สรุปโค้งสุดท้ายเน้นคือชุดนี้บ่ปู
แม่น
ชุดนี้
เอา 6 บน 64
ครับ
ล่างนี่ 36 เลขอันนี้เลขคำนวณเด้อเนี่ย
ครับ
แล้วก็ถ้าเลขฝันนี่
ฝันว่าจังใดก็ปู 38 เนี่ย
ก็เพิ่นว่าคนโสกันแหละแต่บนนั้น
ครับ
เห็นว่ามันจำได้แน่ไว้แน่ เห็น 4 สองตัว
ครับ
ก็เลยเอานี่เลยหาไปเลย
เอามาใส่ 4
แม่น แต่ว่าล่างนั่นว่า 38 เนี่ย
ฝันว่าเขาว่าล่างนี่ 38
เขาบ่ได้ว่าล่างหรอก ก็ <laughs> มันเจอได้สองตัว 38
ได้ยินเสียงเขาเว้ากัน
แม่น
ได้ยินบนนี่ว่า 4 สองตัว
บ่ได้ว่าซั่น แต่เหลียวเห็นอยู่
เหลียวเห็น 4
แม่น
ครับ
เห็นฮอดใบเขาเขียนไปแหละ เออ
ครับ
ถ้ามันจำได้แต่ 38
ครับปู
ถ้าบนเนี่ยคือมี 4 เออ เขาก็เลยเอาใส่เลขเฮาเลย
ครับ แต่ฝัน 38 นี่เสียงเขาโซกัน
โซกันละ
ว่าเลขออก
เดี๋ยวกระดาษไปละ นี่กระดาษนะ
เอาท่านผู้ชม อันนี้ชุดสรุปนะครับ ชุดโค้งสุดท้ายนะครับ ท่านผู้ชมก็อยู่ในชุดที่ปูให้ต่องวดนี่แหละ
เดียวกันเบิดแหละ
เห็นไหมครับ 64 64 94 นะครับ 36 กับ 63 นี่
แม่น
นะครับ แล้วก็ 26 29
แม่น
นะครับ บ่มีแต่ 93 กับ 95 เท่านั้น
แม่น
นะครับ แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ ผู้ใดมักชุดสรุปก็แค่นี้นะครับ เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ ถ้ามักก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม บ่มักบ่ชอบเฮาก็เบิ่งซื่อๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับผม ชุดเต็มปูจะมีตัวกัน 87 นำ ถ้า 6 บ่มาก็คือ 7 คือ 87 เอา นะครับ ชุด ชุดสี่ตัวเงินล้านนะครับผม 8634 นะครับ จับเอาวนในนี่กะ
แม่น
กะตรงกันทั้ง 83 เลขฝันนะปูนะ
แม่น
ตรงกันทั้ง 38 ทั้ง 36 ทั้ง 64 ผู้ใดมัก
เขาตามหาอยู่เพื่อน
เอ้า ปู ถ้าเลข ถ้ามาล่างต้องติด 135
นี่เด้ เฮาก็จับ
135 ก็ติด
3 36 เลยเด้
36 กับ 38
แม่น เออ เฮาก็เลยขีดไว้นี่มันว่า
เผื่อเอฟซีจะว่า
เอาบนเดียว
64 94
แม่น นี่แค่นี้เอา 4 ตัวเดียวเนี่ยบนนะ
ครับ
เออ เฮาก็เลขเด่นเฮาก็ติดเลย 74 ครับ 64 เห็นบ่ เฮาบ่เอา 7 7
ครับ
7 7 บ่มัก บ่มัก 7 ก็เลย 7 สมา 7 เอา 78 87 ตัว
มักคักๆ งวดนี้ตัวใดล่ะปู่ คิดว่างวดนี้คัก
มักไทยเรียนเนาะ
ๆ ถ้ามักตัวมัก
38 ตัวเดียวนี่ เออ
38 ตัวเดียว
เออ บ่ต้อง
เลขฝัน
<laughs> บ่เกี่ยวกับอันเลขคำนวณ
ครับ 38 เม็ดเดียว
แม่น
พี่น้อง ปู่ว่าถ้านี่คือตัวนี้เลขฝันเม็ดเดียว
แม่น
38
ถ้าว่านี้บ่มานั่น <laughs> คืองวดล้วนตอนนั้น <laughs> นำสองงวดเรียก แต่ว่าคิดว่าน่าจะมางวดนี้แหละเออ
ครับ
เพราะมันเลขมันสิหนี
อ้าว ท่านผู้ชม มาแคปหน้าจอพี่น้อง นี่ครับ ชุดต่องวดกับชุดสรุปนะพี่น้องนะ ชุดคัดมาให้แค่นี้ เน้นคักๆ คือ 36 กับ 64 นะครับ ถ้าปู่ว่าถ้ามักตัวเดียวคือเลขฝัน 38 83 ท่านผู้ชมนะครับ ให้ปู่สรุปให้แล้วนะครับผม ใกล้มือแล้วนะครับ ปู่ว่านี่ละ 3 นี่ติดเลขขยันมาล่างพร้อมนะครับ แล้วก็ติดชุดในสี่ตัวพร้อม สี่ตัวเงินล้านพร้อม 8 กับ 3 นี่ เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชม ตัวเดียวคือ 38
แม่น
หรือผู้ใดอยากไว้จักนี่ก็มี 64 36 แค่นั้น
แม่น ถ้ามาคำนวณก็คือชุดนี้
ชุดนี้
แม่น
ครับปู่
คำนวณเฮานะ
ครับ อ้าว กราบขอบคุณ ขอบคุณปู่ท่านผู้ชม ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่าน ให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ สาธุบุญกับ FC ที่เพิ่นได้ร่วมถวายน้ำนะครับเนาะ ให้โชคให้หมาน เงินทองหลั่งไหลมาดังสายน้ำพี่น้องนะครับ สวัสดีครับ
สาธุค่ะ ให้โชคให้หมานนำกันนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ